สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี รถแห่ลำเพิ่นเตยเสด็จ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับพี่น้อง มาฮอดแล้วครับพี่น้องตลาดนัดนินจาครับหน้างานมื้อนี้ครับ วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนครับผม แรกนี้ครับแรกนี้เขามีนัดกันที่ ตลาดนัดนินจาอมตะนครครับ จังหวัดชลบุรีครับผม พาพี่พามาน้องมาเบิ่งหน้างานครับ หน้างานวันนี้หน้างานวันนี้ ตั้งห้านใส่เนาะ เดินนี่ติ อ๋อทีมงานเขาจอดอยู่บน หอดแล้วครับพี่น้องหอดแล้ว โอ้รถไอ้เข็ม รถไปเอกคอดดี้ จอดที่นี่ครับพี่น้อง ตลาดนัดนินจา นี่ครับตรงนี้ สถานที่ทำการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราครับ โอ้ทีมงานกำลังทยอยมาครับพี่น้อง ทีมงานก็กำลังทยอยมาทยอยกันมา สถานที่ทำการแสดงค่ำคืนนี้ครับ ตลาดนัดนินจามตะนคร ทีมงานกำลังหาหมองพักผ่อน เงินไก่ โอ้ยพี่น้อง มาหอตะกอนหมู่แล้วครับพี่น้องอาจารย์การใช้ครับ สถานที่กว้างขวางครับ พี่น้องอยู่ใกล้ผู้ใดอยู่ใกล้แถวนี้เด้อพี่น้องเด้อมามวนมาซื้อน้ำกันครับพี่น้อง อมตะนครชลบุรีตลาดนัดนินจาครับ หลังจากเมื่อคืนทำการแสดงอยู่ที่ตลาดลองมาเซีย ฝนตกค่ำพี่น้องเอ้ยแต่จะได้เล่นแต่ห้าทุ่ม สี่ทุ่มกว่า สี่ทุ่มครึ่งแต่จะได้เล่น ก็ถือว่าผ่านไปด้วยดีครับพี่น้องฝนก็นำลงมาแต่ช่วงหัวค่ำจนฮอดสามทุ่มเกือบสี่ทุ่มมันก็มาเรื่อยๆเนาะแล้วก็มาหยุดช่วงสี่ทุ่มไปสี่ทุ่มกว่าๆเกือบห้าทุ่มเป็นต้นไปมันก็หยุดแล้วก็ยาวเลยพี่น้องแล้วก็บ่ตกมาอีกเทื่องานเฮากำลังทยอยกันมาครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮาครับรถบัสอีกคันหนึ่งก็กำลังมาแล้วพี่น้องนะเออปึ๊บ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 รถบัสมาครบทั้งสี่คันแล้วครับสถานที่บ่แน่ใจว่าเพิ่นตั้งฮ้านทุกเทื่อเพิ่นตั้งฮ้านหันหน้าไปทางใดมารอลุ้นกันครับสถานที่บ่มีปัญหาพี่น้องบ่จื้นคือเก่าเป็นลานปูนลานเอ่อเอิ้นว่าไงวะอันลานปูนลานลาดยางมะตอยครับอืมบ่จื้นบ่แฉะบ่เป็นขี้ตมจักหน่อยผมก็จะไปหาพักผ่อนเด้อพี่น้องบ่ทันได้นอนอยู่นี่ครับรถพระเอกฮอดดี้รถอ้ายเข็มกมลชัยเอ้าเสียบปลั๊กได้อยู่ติกำลังนอนพักผ่อนบ่ข้อยคือไปจอดรถทางพุ่นอยู่ผู้เดียวเนาะบัดนี้เนาะ พวกเราจะไปนอนไส สิไปนอนไสคือคาดว่า ผมก็น่าจะเอารถไปหาซุป
ไปไส
นอนในรถซะแล้ว
นอนในรถนำกันละ ก็นอนหลังก็นอนหน้า
นอนหนา อืมกัน
เดี๋ยวให้ตัด เต็มออกแล้วก่อน
ทีมงานแดนเซอร์ ก็ฮอดหม้องแล้วก็ลงรถหาหม้องพักหม้อง พักผ่อนตัวบัดนี้พี่น้อง อ๋อบัดนี้พี่น้องมาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้องบัดนี้ก็สิไปหา หม้องพักผ่อนหย่อนกายเด้อพี่น้องบัดนี้มื้อแลงพี่น้องผู้ใดอยู่แถวนี้เด้อพี่น้องเด้ออมตะนครตลาดนัดนินจาครับ มาม่วนมาซื่นนำกันครับพี่น้องครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราครับ มาม่วนมาซื่นมาเสดิร์ดนำกัน หน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง อ่า เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไปเพียงแค่นี้ครับพี่น้อง พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยด้วยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ฝากไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ